โอ้เรียบร้อยครับผม นี่ครับผม ครึ่งข้างหัวเข่าครับ มื้อนี้ก็สิแกงหน่อไม้อีกว่าจักครับผมสิแกงใส่ เห็ดนะครับผมเห็ด เผิงแง่ครับผมเห็ดขมนั่นแหละครับ เดี๋ยวถ่ากินน้ำกันเด้อครับเด้อ หน่อไม้กำลังต้มครับผม ต้มให้จืดจักหน่อยก่อนจังสิแกงครับผม เมื่อคืนก็กินมื้อนี้ก็สิกินอีกครับผม เอาไว้ดนมันสิแกงบ่แซ่บนะครับ มาเด้อครับ ข้าวแลงมื้อนี้ละ ฝนก็ตกนำพี่น้องนี่ โอ้ตุแม่นตกได้ตกดี ตกคู่มื้อ บ่ไปตกอยู่บ้านเฮาแน่นอ
มาพี่น้องมา ต้มหน่อไม้แกงอีกก่อนมื้อนี้ เอาไว้โดนมันสิแกงบ่แซ่บนะครับผม แกงเห็ดเตาถ่านครับมื้อนี้ ใส่กระทะนี่ น่าสิบ่เบิดครับผมว่ากระทะน้อย มาครับเด้อ กำลังจืดครับผม ฟืนก็เบิดดอกครับ แต่ว่ามันสิควรแหน่จักหน่อยฟืนอันนี้ แต่ว่ามันติดดีขนาดครับ อันนี้หน่อไม้น้อยใหญ่ๆนะครับผมหน่อไม้หวานก็คือแต่เมื่อคืนนี่แกงหน่อไม้ไร่ แซ่บเป็นแซ่บครับผมวันนี้มาแกงหน่อไม้หวานครับผมหน่อใหญ่ๆนะ อันนี้ของฝากจากทางบ้านยางเครือครับผม ยางเครือพัฒนาเพิ่นเอามาให้สองหน่อหน่อใหญ่ๆครับผม ข้าวกะกำลังนึ่งอยู่ครับครึ่งทางมาให้นี่ ก็พอดีแล้วครับผมเที่ยงคืน เที่ยงคืนนี่กิน กินเดี๋ยวคือเก่าแล้วครับผม มาเลยครับเด้อ
ตำข้าวเบียร์ก่อนพี่น้อง ไปต้มที่เรียบร้อยแล้วครับผม น้ำยานางลงเลยครับยานางครับอัน ข้าวเบียร์ครับผม ฮ้อนฮ้อนฮ้อนโอ้
เอามาน้องมา
คือฮ้อนแท้ละบัดนี้ ครับผมเห็ดเผิงแง่ใส่ลงไปแล้วครับผม เห็ดเผิงขมมาแล้วครับผม บ้านผมเห็ดเผิงแห่เด้อ เพิ่นต้มมาแล้วล่ะเห็ดเผิงแง่
ขึ้นแล้วครับผม มาคนบ่ได้ครับติดหม้อครับผม ต้องคน ปรุงเรียบร้อยแล้วครับเด้อ ก็บ่มีหยังใส่หรอกครับใส่ปลาแดกใส่ชูรสน้ำปลาหน่อยนึงทำนี่เองครับ ทำนี่ก็แซ่บแล้วครับผม น้ำอวดตัวคือเก่าครับผม หาซิมมันก่อนครับ ได้การแล้วบ่ ว่ามันแกงหวายครับบานนี่แซ่บขนาด ตั้งนาทีครับผมมาเลยครับเด้อ เล็กน้อยกันครับ เอาผักลงกับผงเลยนะครับ เออ ให้มากินข้าวเด็กๆมาทำกี่เด้อครับเด้อ นี่มันมีแม่ครัวครับมีแต่พ่อครัว
ไปที่แล้วครับผมเอาผักลงเลยเนาะครับ นี่ครับผม ผักขาผักกระแยง ผักกระแยงกับผักขาลงไปเลยครับ หอมให้ห่วยแล้วบ้านี้ มาเด้อครับเด้อ แซ่บๆน้ำกัน แกงใส่เห็ดเผิงแง่เด้อครับมื้อนี้ เมื่อวานแกงใส่เห็ดตลาด มื้อนี้แกงใส่เห็ดเผิงแง่เลย เอาครับผมซิมก่อน โอ้ได้การแล้วครับผม พอดีไฟ ดับพอดีนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งหอดเขากันครับผม พอสิกเลยตัวนี้ ครับผมใส่เขาแล้วครับผม
เปิด
เอาบอกกัน
เสร็จ
แอบไปเลยล่ะ
ไปดีจกดากในของน้ำแล้ว สู้คุณมาจกให้มันมีแต่มือก่อน เขาปัก
มันหลุดอยู่ค้างนั่น ปัก ข้าวฮ้อนๆครับผม ข้าวเหนียวฮ้อนๆแกงหน่อไม้ฮ้อนๆตำหมักถั่วแซ่บๆโอ้ยเบิดเท่านั้นครับ มาเด้อครับเด้อครับผมตักแล้วครับผม มาเด้อครับมาเด้อ ใส่ปลาเขาเลยครับ ของแท้แน่นอน มาครับผมลงมือเลยครับบานเนี่ย
ก่อนไม่มีครับแก นี่ที่ทำไม
มันพักนั่นนะในตู้เย็นนั่นพักกระถิน
เป็นไหน
ตู้เย็นนั่นนะอยู่ข้างๆอ่ะเห็นบ่
สีไม่เว้ยว่าอันนี้ยัง
นั่นละ
ตอนมุน
มา แซ่บๆน้องกัน
เบื่อครับ
นะครับผมซิม เห็ดเพิ่งก่อนครับ
โอ้เหนียวดีครับเพิ่ง ลูกแก่มาแม่
นั่นแหละครับแก
เกลียดดูว่า
อยากอายบ่ มันจะอายหยังมาแม่
ตายเสยบ่เดียวเนี่ย
ไปกินน้ำอยู่ดอกมาแม่ เดี๋ยว
โอ้
อ้าวคือว่ามากินล่ะ
กินแล้ว
กินอีกว่า
ผู้เที่ยคือยังบ่พลาด